สวัสดีค่ะ ขนลุกถึงกับช็อกสาวสวยเตือนภัยพักโฮมสเตย์เจอรังงูใต้หมอนนอน สาวสวยเตือนภัยพักโฮมสเตย์แม่ฮ่องสอน ขนลุกถึงกับช็อกเจอรังงูใต้หมอนนอนเลื้อยออกมาขณะล้มตัวลงนอน ไม่ใช่แค่ตัวเดียวแต่เยอะมาก วันที่ 1 พฤศจิกายน 67 สาวสวยเตือนภัยพักโฮมสเตย์เจอรังงูใต้หมอนนอนโดยผู้ใช้ TikTok ชื่อ ได้ลงคลิปพร้อมข้อความระบุว่าใครไปพักในป่าหรือบนเขาระวังด้วยนะคะ ช็อกและขนลุกมาก ซึ่งเนื้อหาในคลิปดังกล่าวทางสาวสวยได้บรรยายว่า สาวสวยเล่าประสบการณ์ไปพักโฮมสเตย์แต่เจอรังงูใต้หมอนโดยเล่าว่าตนเองไปเที่ยวเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนก่อนไป พักบนดอย จองที่พัก feel กระท่อมวิวติดป่าภูเขา ในช่วงปลายฝนต้นหนาวบรรยากาศก็ดี ซึ่งที่พักได้มีการบริการดี มีหมูกระทะให้กินบนระเบียงห้องด้วย โดยเรื่องเกิดขึ้นตอนนอนหลังกินหมูกระทะเสร็จก็เข้านอน ตอนแรกที่เข้านอนยังไม่มีอะไร แนะนำทุกคนเลย ตอนที่จะเข้านอนให้เปิดหมอน เปิดผ้าห่มดูให้เรียบร้อย เพราะตนเองขณะที่กำลังนอนๆอยู่ ปรากฏว่าตัวอะไรกระดุกกระดิกเลื้อยออกมาจากหมอน เมื่อเปิดขึ้นดูถึงกับตกใจเจองู จึงเรียกทางพี่พนักงานมาจับเลย ตอนที่เจอเป็นงูสีดำ แต่พอพี่เขามาพบว่าเป็นงูเยอะมากหลายตัวมากช็อก ใครที่ไปพักแถวบ้านระวังด้วยนะคะ ขอบคุณข่าวสดค่ะ